สวัสดีวันที่ 1 สิงหาคม 2568 นะครับ ขณะนี้เวลา 10:46 น.ครับ เรามาดูครับว่าวันนี้ทองคำและคู่สกุลเงินจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้มีข่าวแรงด้วยนะฮะ Non-Farm Payroll ตอนช่วงค่ำของค่ำคืนนี้ครับ สำหรับทองคำเมื่อวานนะฮะ เมื่อวานนี้ มีการพยายามยกตัวขึ้นไปนะครับ มีการพยายามยกตัวขึ้นไป หลังจากที่เขาลงมา test นะฮะ test low ที่ราคาในโซนของ ประมาณ 32969 นะ 3269 นะครับ 3268 ในโซนนี้ แล้วก็ ในช่วงเช้าครับมีการยกตัวขึ้นไปครับ แต่ว่าไปติดแนวต้าน 3316 นะครับ ไปไม่ถึง แล้วก็มีการลดตัวลงมาเช่นเดิมนะฮะ หลังจากนั้นนะฮะเขาก็ วันนี้นะครับเปิดตลาดขึ้นมาครับ มีการยกตัวขึ้นไปบ้างเล็กน้อยนะ แล้วก็ลดตัวลงไปประมาณ เกือบพันจุดเหมือนกันนะครับ 898 จุด แล้วก็ตอนนี้อยู่ในช่วงของ ราคาเปิดของเช้าวันนี้ครับ ในทิศทางของทองคำในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ หลังจากที่เราดูใน time frame 4 ชั่วโมงเขามีการ ทำคลื่นนะครับ แล้วก็มีการยกตัวขึ้นไป เพราะนั้นการยกตัวขึ้นไปครั้งนี้นะครับ อย่างที่เราบอกไว้ว่าถ้าเกิดว่าเขาขึ้นไป test ที่แนว Fibo 71.8 เป็น pattern ของ QM ในโซนของ 3395 3404 ก็มีโอกาสที่จะมา test ตรงนี้ได้นะครับ แนวต้าน 3 แนวนะครับที่ให้ไว้เมื่อวานก็ยังคง สถานะเดิมนะครับ ยังคงสถานะเดิม ต้องดูแท่งเทียนแท่งนี้นะครับ หลังจากที่ เขามีการลดตัวลงมา 4 แท่งเทียนใน time frame 4 ชั่วโมงนะ ในแท่งเทียนเช้านี้ครับ มีการเกิดแท่งเทียนเป็นสีเขียว รับละนะฮะ ต้องรอปิดแท่งเทียนแท่งนี้ว่าเขาจะมีโอกาสกลับตัวขึ้นไปได้หรือเปล่านะฮะ เพราะว่าแท่งเทียนแท่งนี้ตอนนี้ราคาเขาขึ้นมา ถ้าดูทรงแล้วเหมือนจะเป็น engulfing นะ แต่ว่า แท่งเทียนแท่งนี้เพิ่งเริ่ม ได้สักประมาณชั่วโมงกว่าๆเกือบ 2 ชั่วโมงละ เพราะนั้นนะครับถ้าปิดแท่งเทียนแท่งนี้เป็นสีเขียวได้ ก็มีโอกาสยกตัวขึ้นไป test ที่ 3316 เช่นเดียวกัน นะฮะยืนเหนือ 3323 ก็มีโอกาสขึ้นไปที่ 3348 นะ 3348 ก็เป็นแนวที่เป็นแนวต้านหนึ่งที่เราจะมีเป้านะครับในการรอคอยราคาในตรงนี้นะครับสำหรับฝั่งขา buy ที่อยู่ข้างบนนะครับ ก็ต้องผ่าน 3 ด่านนี้ให้ไปขึ้นไปให้ได้ก่อนนะฮะส่วนข่าวสารที่มีผลกับวันนี้นั่นก็คือ Non-Farm Payroll ตอนช่วงเวลาทุ่มครึ่งครับ อัตราการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับ ในส่วนของ สหรัฐอเมริกาตอนเวลาทุ่มครึ่ง เราไปดูตัวเลขกันบ้างเล็กน้อยนะ ตัวเลขเป็นยังไง ตัวเลขการคาดการณ์นะครับออกมา ถ้าเป็นไปตามคาดการณ์นะตัวเลขครั้งก่อน 147K นะครับถ้าเป็นไปตามคาดการณ์มีการลดลงนะครับแสดงว่า ไม่เป็นผลดีกับทางดอลลาร์สหรัฐนะก็จะส่งผลให้มีการยกตัวของทองคำขึ้นไปได้เช่นเดียวกัน ถ้าเป็นไปตามตัวเลขการคาดการณ์มีการลดลงแสดงว่านะครับก็มีโอกาสที่จะยกตัวขึ้นไปบ้างเล็กน้อยนะครับสำหรับทองคำ ก็ต้องไปดูในช่วงของภาคค่ำว่าตลาดในช่วงเช้าจะ sideway รอข่าว Non-Farm Payroll ในช่วงค่ำหรือเปล่านะครับ volume ในการซื้อขาย แนวต้านแรกครับ3316 3323นี่ก็เป็นทิศทางของวันนี้นะครับ ส่วน คู่สกุลเงินเช้านี้นะครับออสเตรเลียแข็งค่าครับ JPY แข็งค่าขึ้นมาออสเตรเลียยกตัวขึ้นมานะครับเป็น sideway นะครับเป็น sideway up ใน หลายๆคู่สกุลเงินนะครับส่วนทางฝั่งนิวซีแลนด์เช้านี้อ่อนค่านะฮะเช้านี้อ่อนค่ายังยกตัวขึ้นมาไม่ได้ เหมือนกับออสเตรเลียนะครับก็ยังเป็น sideway down อยู่เลยนะ sideway down อยู่ยังยกตัวขึ้นมาไม่ได้ก็ต้องลุ้นนะครับว่าตอนนี้ในฝั่งของฝั่งเอเชียออสเตรเลียและนิวซีแลนด์จะมีโอกาสยกตัวขึ้นไปได้ไหมถ้ายกตัวขึ้นไปได้มีโอกาสกดดัน US ดอลลาร์นะครับให้มีการอ่อนค่ามีการยกตัวทองคำขึ้นมาได้ด้วยเช่นเดียวกันในส่วนของ ยูโรนะครับหรือยุโรปกับทางปอนด์เช้านี้มีการพักตัวนะครับ ยกตัวจากการอ่อนค่าของเขานะครับตอนนี้ก็เป็น sideway ละนะครับ sideway down เช่นเดียวกันเหมือนกับทางฝั่ง GBP ครับ ทางฝั่ง GBP มีการเมื่อวานมีการยกตัวขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะครับอยู่ในโซนบน GBP ก็ยังยกตัวขึ้นมาไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะฝั่งสวิตอ่อนค่าครับเช้านี้แคนาดานะครับก็มีการพักตัวเช่นเดียวกัน JPY กดดันลงไปอย่างต่อเนื่องนะตอนนี้แข็งค่าขึ้นมา ข่าวสารของทางฝั่งของคู่สกุลเงินในวันนี้ในช่วงบ่ายครับ ในช่วงบ่ายมีการประกาศตัวเลขของทางฝั่ง GBP ครับทางฝั่งปอนด์นะฮะของอังกฤษเป็นตัวเลข2ดาวครับในช่วง4โมงเย็นครับมีการประกาศ Core CPI ของทางฝั่ง ยุโรปนะตอนช่วง4โมงเย็นครับแล้วก็ที่เหลือก็ไปที่ภาคค่ำกันเลยทีเดียวนะอันนี้ก็เป็นในส่วนของทางข่าวสารที่มีผลกระทบกับทาง Currency ที่เป็นภาพรวมของตลาดนะ ก็จะเห็นได้ว่า UnicornDashboard และ UnicornPanel นะครับก็จะใช้ Currency ตัว CSM มาประกอบกับ Indicator ต่างๆพื้นฐานของทาง MT4 เพื่อวิเคราะห์สถานการณ์ภาพรวมของทางคู่สกุลเงินต่างๆก็เป็นข่าวสารของวันนี้ที่ เฝ้าติดตามนะฮะก็คือข่าว Non-Farm Payroll นั่นเอง ส่วนวันนี้เป็นวันศุกร์แล้วนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นต้นเดือนจากการประกาศข่าว Non-Farm ก็ระมัดระวังในเรื่องของการเทรดด้วยนะครับท่านใดสามารถปิดจ็อบเคลียร์พอร์ตให้ว่างได้นะครับเสาร์อาทิตย์ก็จะได้ ก็จะได้ใช้เงินกันนะครับ ก็คือใช้ชีวิตกันในช่วงเสาร์อาทิตย์อย่างมีความสุขครับ วันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ